Kids learn.
เด็กๆมาฝึกอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันเถอะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกะเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ทะโอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก